ก็ใกล้หมดปี 2023 กันแล้วนะครับ พ้นช่วงเดือนมหาโหดอย่างกันยากับตุลามาได้สักที ช่วงนี้ก็จะถือว่าเบาลงหน่อย สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish มาเริ่มกันจากเกมออกใหม่ก่อนเช่นเคยนะครับ เดือนนี้ก็มีไม่เยอะเลย เริ่มจากวันที่ 2 ก็จะมีเกมที่หลายคนเนี่ยเห็นครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าห่วยแน่นอน แต่ว่ากลับออกมาดีเกินคาดครับ กับเกม RoboCop Rogue City อันนี้ก็จะมาในมุมมองบุคคลที่ 1 นะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับในหนังสมัยก่อนเลย ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นอเล็กซ์เมอร์ฟี่หรือ RoboCop ออกปราบปรามอาชญากรรมในดีทรอยต์ คือจาก gameplay เนี่ยนอกจากการต่อสู้แล้วก็จะมีการเก็บหลักฐาน พูดคุยกับประชาชนในเขตนั้น แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนตำรวจทั่วไป แต่จุดขายอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือมันเน้นความเลือดสาดหัวขาดนะครับ อารมณ์แบบหนังเรทอาร์สมัยก่อนเลย ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีเกินคาดมากๆ ว่ากันตามตรงผมก็เข้าใจนะครับว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันดูแข็งๆ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเล่นเป็นหุ่นด้วยล่ะ เลยทำให้หลายคนสงสัยนะครับว่าเกมนี้มันจะออกมาเป็นยังไง แต่เท่าที่ดูจากเสียงตอบรับคนที่ได้ลองเล่นแล้ว หรือว่าลองเล่น demo เนี่ย พูดเป็นในทางเดียวกันเลยนะครับว่าแม่งดีเกินคาดมากๆ คือถ้าเป็นแฟนหนังด้วยเนี่ยยิ่งไม่ควรพลาดใหญ่เลย โดยเกม RoboCop Rogue City จะวางจำหน่ายวันที่ 2 พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ถัดไปวันที่ 6 ก็จะมีอีกเกมนะครับที่ผมเกือบลืมไปแล้ว อย่าง The Invincible เกมนี้จะมาในแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ในเนื้อเรื่อง มาในสไตล์การออกแบบฉากที่เรียกว่า Retro Future ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสำรวจและเก็บหลักฐานใหม่ๆ บนดาว Regis 3 เพื่อประติดประต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนดาวดวงนี้กันแน่ เกมเหมือนจะมีให้ผู้เล่นเนี่ยขับรถไปตามสถานที่ต่างๆด้วย เพื่อสำรวจสถานีอวกาศร้าง แล้วก็แก้ปริศนา คือธีมเกมนี้เหมือนจะสื่อไปสไตล์ว่าบางทีมนุษย์ก็มีสิ่งที่ไม่ควรรู้เหมือนกัน โดยทุกการตัดสินใจของผู้เล่นเนี่ยจะส่งผลต่อชะตากรรมของตัวละครและเนื้อเรื่องด้วย โดย The Invincible จะวางจำหน่ายวันที่ 6 พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ในวันที่ 9 ก็จะเป็นเกมใหญ่อันหนึงของเดือนนี้นะครับ กับ Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง spin-off ที่จะเล่าเรื่องเชื่อมต่อระหว่างภาค 6 กับ 8 นะครับ ของ Like a Dragon ปกติ มีตัวเอกเป็นคาซามะคิริวที่มาหลบซ่อนอยู่ในวัด เพื่อละทิ้งอดีตทั้งหมดไว้ข้างหลัง แต่ชะตากรรมเนี่ยก็พาเขากลับไปในโลกใต้ดินอีกครั้ง โดยเขาเนี่ยต้องทำงานสุดท้ายนะครับ โดยใช้ชื่อแฝงว่าโจริว เนื้อเรื่องภาคนี้ก็จะดำเนินขนานไปกับภาค 7 เลยนะครับ คือเหมือนระหว่างนั้นจะไปเป็นบอดี้การ์ดครับ ภาคนี้บอกว่าจะมีสไตล์การต่อสู้ที่สามารถสลับไปมาได้ 2 แบบ ก็คือยากุซ่าสไตล์เน้นไปที่การต่อสู้แบบลุยแหลก กับ Agent style เน้นความเร็วและความแม่นยำบวกกับการใช้อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเชือกไฟฟ้าที่สามารถรัดศัตรูและดึงเข้ามาได้ แล้วก็อย่างที่เห็นครับเกมนี้ก็ยังเน้นแบบบู๊แบบ 10 รุม 1 เหมือนเดิม ข้อมูลก็บอกไว้นะครับว่าภารกิจในเกมนี้จะให้ผู้เล่นลอบเร้นเข้าไปในปราสาทลึกลับ แล้วก็จะมีพวกมินิเกมต่างๆเนี่ยให้เล่นมากมายเหมือนเดิม โดยเกม Like a Dragon Gaiden จงจำหน่ายวันที่ 9 พฤศจิกายนสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC คือถ้าเกมไหนลงเยอะแบบนี้อีกผมจะอ่านเฉพาะเครื่องที่ไม่ลงพอนะครับ ถัดไปอีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นเกมใหญ่สุดประจำเดือนครับ แต่ก็มีเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วง Early Access เหมือนกัน กับ Call of Duty Modern Warfare 3 อันนี้ก็จะเป็นภาคต่อโดยตรงของเกมปี 2022 ที่กัปตันไพรส์กับหน่วย Task Force 141 เนี่ย ต้องออกตามล่าและหยุดยั้งแผนการของผู้ก่อการร้ายวลาดิเมียร์ มาคารอฟ คือเกมนี้จริงๆ เปิดให้เล่นโหมดเนื้อเรื่องแบบ Early Access ตอนช่วงต้นเดือน ซึ่งเสียงตอบรับก็ออกมาในทางเดียวกันเลยว่าน่าผิดหวังมาก ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นสั้นมากๆ รู้สึกเหมือนกับเป็น DLC มากกว่าเกมเต็มราคา 70 ดอลลาร์ แถม asset หลายอย่างเนี่ยเหมือนจะถูก reuse มาจาก Warzone ที่ทำให้เรื่องแย่ลงก็คือเกมเต็มเนี่ยจะมีขนาดมากถึง 200 กิกเลย เพราะงั้นนะครับสิ่งที่เกมนี้พอจะแก้ตัวได้ก็คงเป็นโหมด multiplayer ที่โคตรดีจนคนลืม กับโหมดซอมบี้ที่โฆษณาไว้นั่นแหละ ซึ่งก็น่าจะยากหน่อยครับ โดย Call of Duty Modern Warfare 3 จะวางจำหน่ายวันที่ 10 พฤศจิกายนสำหรับทุกเครื่องยกเว้น Switch ครับ ในวันที่ 14 นะครับ ถ้ามีใครรออยู่ Hogwarts Legacy เนี่ยก็จะ port ลงเครื่อง Switch ด้วย แต่ผมคงไม่ต้องเตือนมากนะครับว่าให้เช็คเรื่องคุณภาพ performance เกมก่อน แล้วก็อย่าคาดหวังมากครับ เพราะว่ามันโดน downgrade แน่นอนสำหรับเครื่อง Switch ถัดไปวันที่ 16 เนี่ย ผมเกือบลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีโปรเจกต์นี้ด้วยกับ Assassin's Creed Nexus VR ก็ตามชื่อครับ อันนี้จะเป็นเกม VR ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทเป็น Assassin จากเกมหลัก 3 คน อย่าง Connor จากเกมภาค 3 Cassandra จากภาค Origin แล้วก็ตัวละครยอดนิยมอย่าง Ezio Gameplay ก็จะมีการปีนป่ายนะครับ ใช้อาวุธหลากหลายชนิด แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเล่นเป็นใคร เกมนี้ถ้าใครกลัวความสูงหรือว่าแบบกลัวตกจากที่สูงนี่อาจจะมีปัญหาหน่อยๆ แต่ Ubisoft ก็โฆษณาไว้นะครับว่าจะใส่ฟีเจอร์ที่แบบช่วยเหลือคนที่กลัวเรื่องพวกนี้ให้สามารถเล่นเกมได้ด้วย โดย Assassin's Creed Nexus VR จะวางจำหน่ายวันที่ 16 พฤศจิกายนสำหรับ Headset Meta Quest 2 กับ Meta Quest 3 ถัดไปวันหนึ่งแฟน Persona หลายคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกับ Persona 5 Tactica อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว strategy นะครับ spin-off มาจากเนื้อเรื่องของ Persona 5 ที่เหล่า Phantom Thief เนี่ยมารวมตัวกันที่คาเฟ่เพื่อฉลองก่อนเรียนจบ แต่อยู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติขึ้นทำให้ทุกคนเนี่ยโดนส่งมาต่างมิติที่เหมือนเป็นยุโรปยุคกลาง แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากตัวละครหญิงปริศนา ซึ่งกลุ่ม Phantom Thief เนี่ยก็ตกลงจะช่วยในการปฏิวัติครั้งนี้ ภาคนี้ก็จะเป็นเกม Persona ภาคแรกที่ใช้ระบบวางแผนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็ยังคงสไตล์กับเอกลักษณ์ของ Persona 5 ไว้ อย่างการโจมตีระยะใกล้ด้วยการใช้พลังของ Persona รวมไปถึงการโจมตีประสานสไตล์ All Out Attack ที่ในเกมนี้ต้องให้สมาชิกในทีมทุกคนเนี่ยล้อมศัตรูที่อยู่ในสถานะ down ไว้เป็นสามเหลี่ยม ถ้าใครสนใจนะครับ Persona 5 Tactica จะวางจำหน่ายวันที่ 17 พฤศจิกายนสำหรับทุกเครื่อง รวมถึงอยู่ใน Xbox Game Pass ด้วยตั้งแต่วันแรก แล้วก็ประมาณนั้นเลยครับสำหรับเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ มาต่อกันด้วยหนังกับซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งกันดีกว่า สำหรับ Netflix ก็มีซีรีส์หนึ่งนะครับที่น่าจะถูกใจคนที่ชอบ Squid Game กับทีวีซีรีส์ Squid Game The Challenge อันนี้ก็จะคล้ายๆกับซีรีส์ต้นฉบับเลยครับ ที่เอาคนที่มีปัญหาด้านการเงิน 456 คนเนี่ยมารวมตัวกันบนเกาะ แล้วจับให้แข่งขันเป็นเกมต่างๆเป็นรอบๆไป เพื่อชิงเงินรางวัลสูงสุด 456,000 ล้านวอน แปลว่ายิ่งมีคนผ่านเข้ารอบน้อยลงเนี่ย เงินรางวัลส่วนแบ่งตอนท้ายก็จะมากขึ้นไปด้วย แต่ประเด็นคือเกมนี้นะครับ ถ้าใครตกรอบเนี่ยก็คือตายจริงๆทันที ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยเลยทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด ซึ่งก็รวมไปถึงการหักหลังเพื่อนร่วมทีมตัวเองด้วย คราวนี้ลองนึกภาพนะครับว่า Netflix แม่งจำลองเกมนี้ขึ้นใหม่จริงๆ โดยการเอาคนทั่วไปมาแข่งกันเป็นเรียลิตี้โชว์ โดยมีเงินรางวัล 4,560,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ160 ล้านบาทดูจะเกิดอะไรขึ้น แต่เอาจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีการล็อกบทให้ใครชนะหรือเปล่า หรือว่าก่อดราม่าสไตล์แบบให้มันเป็นเรียลิตี้ทีวีอะ คือมันมีข่าวลือออกมานะครับว่ามันมีดราม่าทำนองนี้เข้ามาด้วย ก็ต้องลองมาดูกันครับ โดย Squid Game The Challenge จะเริ่มฉายบน Netflix วันที่ 22 พฤศจิกายน ย้ายไปที่ฝั่ง Disney Plus ครับ เดือนนี้ก็จะฉายตอนสุดท้ายของโลกิซีซั่น2ด้วย ที่ผมพูดอะไรไม่ได้มาก เนื่องมาจากมันจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องหลายอย่าง แต่ก็เริ่มเดาไม่ออกแล้วครับ คือเอาง่ายๆมันมีแค่ไม่กี่ซีรีส์นะครับของ MCU ที่ผมยังแคร์อยู่ แล้วก็ยังตามอยู่จนปัจจุบัน โดยโลกิซีซั่น2จะฉายตอนสุดท้ายวันที่ 9 พฤศจิกายน บนบริการอย่าง Disney Plus สำหรับฝั่ง Amazon Prime ก็จะมีซีรีส์หนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำเป็นการส่วนตัวเลย โดยเฉพาะคนที่เริ่มเบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่กับ Invincible Season 2 หลายคนเห็นแว็บแรกอาจจะคิดเหมือนกันนะครับว่าแม่งดูเป็นซีรีส์ที่โคตรธรรมดาเลย เพราะผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันจนกระทั่งได้นั่งดูเองนะครับ คือแม่งมี world building ที่โคตรลึกเลย แต่ก็เน้นไปที่ธีมความโหดมากกว่า Marvel กับ DC เนื้อเรื่องหลักจะเล่าผ่านมุมมองของมาร์คเกรสัน ลูกชายของโนแลนเกรสัน หรือออมนิแมน ซึ่งก็เทียบได้กับซูเปอร์แมนของเรื่องนี้แหละครับ ที่พลังของมาร์คเนี่ยเพิ่งตื่นขึ้นช่วงวัยรุ่นทำให้เขาต้องเรียนรู้การเป็นซูเปอร์ฮีโร่และพยายามปกป้องโลกแบบออมนิแมน ประเด็นคือเป้าหมายที่แท้จริงของออมนิแมนเนี่ยคือการมาอาศัยที่โลกและปะปนกับคนบนดาว เพื่อวางแผนยึดครองโลก แล้วเอาไปเข้าอาณาจักรวิลเทอร์ไมต์ที่เป็นบ้านเกิดของออมนิแมน จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบซูเปอร์แมนเวอร์ชันชั่วร้ายก็ได้ แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะครับ คือผมอยากจะแนะนำให้ลองดูสัก2-3ตอนเลย คือสำหรับผมที่อารมณ์ค้างจากซีซั่นแรกเนี่ยเลยลองไปอ่านเวอร์ชัน comic มาบ้างแล้วครับ เหมือนเนื้อเรื่องเนี่ยจะต่างกันพอสมควรเลย แต่ก็มีเอกลักษณ์คนละแบบไป โดย Invincible Season 2 จะเริ่มฉายตอนแรกวันที่ 3 พฤศจิกายน และจะฉายตอนใหม่ทุกสัปดาห์บน Amazon Prime ครับ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจประจำเดือนนี้ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดือนนี้มันมีหนังอย่าง The Marvels เข้ามาด้วยนี่ ซึ่งก็จริงครับแต่ให้ผมพูดตรงๆนะหลังจากผมดูกัปตันมาเวลกับมิสมาเวลแล้วก็วันด้าวิชั่นไปแล้วเนี่ยผมไม่สนแล้วครับ แต่ถ้าใครยังตามอยู่ก็เข้าโรงวันที่10ครับ จะว่าไปหนังไทยช่วงนี้เหมือนจะบูมมากในบ้านเราก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเมื่อเดือนที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการเล่นเกมและสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณพูนบพิตรกับคอมเมนต์ ด้านดีหลักๆเลยคือภาษาอังกฤษสำหรับคนที่อยากรู้เนื้อเรื่อง คำศัพท์ที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็จะไปหาคำศัพท์เหล่านั้นมาแปล เข้าใจบริบทต่างๆของเกม ทักษะการใช้ชีวิตต่างๆทั้งการเอาตัวรอดจากเกมในเอาชีวิตรอดทักษะการวางแผนการสื่อสารการเปิดใจคุยกับคนแปลกหน้าเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและเรื่องอื่นอีกมากมาย ส่วนข้อเสีย หลักๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นพวกที่มีเนื้อหารุนแรงที่มักจะมีเด็กไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้เข้าไปเล่นเกมนั้นด้วย ซึมซับเนื้อหาแล้วเลียนแบบโดยที่เด็กเหล่านั้นไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมาหรือแม้แต่ไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนอย่างจำพวกที่ใช้ความรุนแรงเพราะเห็นว่าเท่บ้างเอาไปทำตามบ้างและอื่นๆที่ไม่สามารถพูดได้ครับ จัดเป็นคำตอบที่ดีเลยนะครับเพราะว่ามีการอธิบายทั้งสองแง่เลย เหตุผลที่ผมถามเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้นในบ้านเรานะครับแล้วก็เหมือนเกมเนี่ยจะตกเป็นแพะรับบาปตามเคย ผมก็รู้สึกดีมากนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยแชร์ประสบการณ์ดีๆแต่ก็มีการแชร์ด้านมืดเข้ามาเหมือนกัน คือเรื่องนี้ผมมองว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณของคนเป็นส่วนใหญ่ครับ สื่อเนี่ยอาจจะมีส่วนกระตุ้นนิดหน่อยแต่ไม่น่ามีผลขนาดนั้นแน่นอน สำหรับคำถามประจำเดือนนี้เราเข้าใกล้ช่วงปลายปีกันแล้วคิดว่าน่าจะได้เวลาถามนะครับว่า อะไรคือเกมหรือสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยผิดหวังมากที่สุดในปี 2023 คือตอบได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือการใช้ชีวิตของตัวเองก็ได้ถ้ารู้สึกว่าเอจี ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับแต่ก็อย่าลืมใส่ EQ ด้วยละกันเอาจริงๆนะครับที่ผมหายไปนานช่วงเดือนตุลาคมเกือบทั้งเดือนเนี่ยเพื่อทำวิดีโอวันฮาโลวีนครับ ก็ยาว1ชั่วโมงเต็มๆ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะงั้นถ้าใครสนใจหาอะไรดูต่อเนี่ยก็สามารถไปดูได้แบบยาวๆเลย
Memory, I can't erase this. Just so big is fleeting, chasing a dream.